พอปุ๊บมาลองไปใช้อ่ะอย่างที่ลองไปฉีดอ่ะอย่างตัวอย่างที่มีตัวเทียบอ่ะ อีกตัวนึงอ่ะลองผสมฉีด3 ไร่ว่าย่อยยาเฉยๆ ของเขาจะเข้มข้นเลยมองดูมีสีสันแต่เนี้ยใส่ไปอ่ะ มันไม่มีสีสัน
เฮ้ย ของจริงปะวะ
แต่ เวลาเรากวนน้ำเนี่ย อันเนี้ยมันจะออกเป็นวุ้นใสๆ ใช่ไหมอันเนี้ยมันเป็นวุ้นใสๆแต่อีกตัวนั้นไม่มีวุ้นเลย แล้วลองฉีดดูเนี่ยพอใช้ได้4 วัน เมื่อวานได้3 วันออกไปคุยกับเพื่อนกลางนาก็ไปนั่งเย่อข้าวมาดูอ่ะต้องบอกเฮ้ยแก ข้าวที่มันงอกเป็นตุ่มตาขาวๆอ่ะที่มันมีเริ่มมีรากแล้วเฮ้ยรากมันหายว่ะตุ่มมันหายหลุดไปเฉยๆกันนะ แล้วพอมาจับที่ว่ามันลอยแล้วก็บีบ มันก็โอเคนะแบบ ก็บอกว่ามันเอาไม่เยอะหรอกอย่าง 100% ก็เหลือสัก 70% เนี่ยให้ป่าไป 70% นี่ก็ดีแล้วลดต้นทุนมันต้องเท่าไหร่อ่ะ นั่นน่ะ
130 ไร่
แล้วแกออกรับจ้างด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่รับจ้างด้วย
แกมีโดรนด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่มีโดรนด้วย
นี่แกนี่ดูเลยเนี่ยที่แกพูดเนี่ย
ครบวงจรเลยนี่แกจองเลยไป2 ตันนั่นแหละ
แกแต่ก็แกพูดตัวมีเหตุผลผมฟังใช่
เออใช่
อย่างน้อยๆอ่ะเที่ยวหนึ่งกำจัดที่ 60% 60% 60% มันก็เหมือน
เออ
เราไม่สบายแล้วเราไม่กินยาต่อเนื่องมันจะหายไหมล่ะ
นั่นแหละมันเหมือนกันพี่
เหมือนอ่ะคนเราเนี่ยจริงป่ะล่ะ
ใช่
อย่างเป็นโรคมะเร็งเราไม่ตัดทิ้งมันจะหายไหม
นั่นแหละมันก็ลามทุ่ง
ก็ลามไปจนกว่าเราตายอ่ะ
ใช่
ง่ายเราเก็บได้
ยังเอาไม่อยู่
เราเก็บได้รอบสองเนี่ยฉีดรอบแรกเราไม่ตายอ่ะมันโผล่มาเว้ย พอเราจะใส่ปุ๋ยรอบสองเราปล่อยน้ำแห้งก่อนแล้วเราก็เก็บไปเลย เก็บพอได้ 3-4 วัน 5 วันขึ้นน้ำใส่ปุ๋ยอัดแล้วข้าวก็พือแล้วปุ๊บใบมันปิดยากยากมันไม่ขึ้นไม่ทันแล้วตอนนี้มันก็ทรุดลงไปเรื่อย
ใช่ แต่อันนี่เนี่ยถ้ามันขึ้นมาแล้วไม่รู้จะทำยังไงกับมัน
และอย่างไปเนี่ยไปจ้างเขาเกี่ยวมันก็ดีแต่ถ้ามันเยอะเข้าเยอะเข้ามันบ่อยอ่ะ อย่างเคยโดน 5,000 งวดนี้งวดต่อไปอาจจะโดนสัก 10,000 เพราะมันเพิ่มขึ้นอ่ะ
ใช่
ใช่ปะล่ะ มันขยายไอ้ข้าวมันแตกกอต้นเม็ดนึงเนี่ยมันขึ้นมากี่กอกี่ต้นนะ
เป็นสิบอย่างเงี้ย
แล้วรวงนึงมีกี่เม็ดอ่ะ
150 เมตรตีไปเลย
150 เม็ดยัง10เนี่ย10ต้นกอนึง10 ต้นเนี่ยเท่าไหร่แล้วล่ะ
1,500แล้ว
นั่นน่ะ